สองแล้วนี่พี่คือรุ่นพี่ละ
รุ่นพี่แหละครับ
อ่ะในฐานะรุ่นพี่ก่อนค่ะเป็นไงคะเรื่องที่สอง
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะถึงแม้จะเป็นเรื่องที่สองนะคะ เพราะว่าแบบมันก็บทไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละเรื่องก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีแต่ละมุมอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันเราก็ต้องมาเรียนรู้
จากไอดอลลูกทุ่งต้องมาเป็นนักแสดงแต่ละคนมันมีความกังวลยังไงบ้าง
โห
เอาใครกังวลกว่าพูดก่อนชนะ
พี่ดูจากสีหน้าสิครับว่าใครจะกังวลสุด
คือสอง
เอาจริงๆแบบว่าตลอดเวลาที่เราเวิร์กช็อปกันมาก็มีแบบอุปสรรคหลายๆอย่างเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเราต้องฝึกตรงไหนเพิ่มขึ้นตรงไหนที่เราแบบว่าต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการแสดงเนี่ยมันเป็น บทบาทหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแบบท้าทายเลย มากกว่าครับ
แสดงว่าเป็นครั้งแรกของแต่ละคน
ใช่ครับ
ครั้งแรกของเราเป็นยังไง
ครั้งแรกของผมก็ยากเลยครับเข้ามาก็เป็นได้มาเป็นพระเอกลิเกเลยในคณะนะครับก็ต้องมาฝึกทุกอย่างใหม่เลยทั้งเรื่องรำเรื่องร้องทุกอย่างที่เกี่ยวกับลิเกผมต้องศึกษา
แต่ดูเราหน้าดูเรากังวลมากเลยเนอะ
กังวลจริงครับเพราะว่ามันน่าจะรำยากอยู่ครับ
อ่ะถามที่ตอนที่เขาติดต่อมาว่ามันจะต้องรำและร้องด้วยตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
คือผมอ่ะเดิมๆแล้วคือผมชอบดูลิเกด้วยใช่ครับแต่ก็ไม่เคยได้แบบลองรำอะไรอย่างเงี้ยแต่เคยลองร้องอยู่บ้างนิดหน่อย
ตอนที่ชอบดูเราเป็นในฐานะพ่อยกหรือว่า
เป็นก็เรียกได้ว่าเป็นพ่อยกแต่ส่วนใหญ่ผมจะดูโจ๊กในคณะ
อ๋อเป็นตัวเปิดม่านอย่างนี้เหรอ
ใช่ตัวโจ๊กชอบดูตัวโจ๊ก
อ่ะแล้วเรื่องนี้ต้องเล่นเป็นพระเอกต้องหล่อเราทำได้ไหม
ทำได้ครับ
เริ่มจากการทำหน้าหล่อหรือว่ายังไง
มั่นใจ ก็ทำหน้าหล่อ
แป๊บนึงดูเพื่อนขำ
อ้าวอุ้ยผมก็ขำผมเงียบๆคนเดียวนะ
มือระนาดขำแล้วนะ
ก็ในทีมผมก็เป็นโจ๊กอยู่แล้ว
อ่า
อ่ะแล้วมือระนาดเป็นยังไงบ้าง
หล่อหล่อ
มือระนาด
กังวลแค่ไหน
ครับผมกดดันอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าไม่เคยเล่นระนาดมาก่อนครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นเหมือนแบบว่าเครื่องดนตรีชิ้นแรกที่อยากเล่นมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับที่สนใจดนตรีก็คือระนาดเห็นแล้วเขาเล่นแบบว่าเล่นแล้วเท่มากเลยครับ
เริ่มได้เรียน EP 2อย่าง
ยังครับแต่มีแอบเรียนรำไปฮะ
เอาเรียนรำทำไมเราจะ
แบบว่าซึมซับไงเห็นพี่นุไปเรียนแล้วก็แอบ
อ๋อคือถ้าเขาไม่ว่าง
อ่า
เราสามารถ
เสียบเลย
เราสามารถเปรียบแทนเขาได้
ซึ่งก็คือผลักตกเวทีเดินอยู่กูเล่นเองมึงตีระนาดเหรอ
<laughs> ไปถึงซึมซับลิเกเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ด้วย
เผลอๆถ่ายไปกลางเรื่องอาจจะเปลี่ยนบทได้
อ่าก็อาจจะมีแบบ
เอาผมไปตีระนาดแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเรามาฟังนักแสดงรุ่นพี่
ครับ
เขาเคยผ่านประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง น่ากังวลยิ่งกว่านี้ ดูหน้า
กังวลหนักเลยทีนี้
ยังไงบ้าง
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมจริงๆค่ะเพราะว่าแบบว่าเราก็ยังไม่ได้เจนเวทีไม่ใช่เกณฑ์เวทีสิ มันก็ยังไม่ได้เจนเรื่องบทเรื่องอะไรขนาดนั้นก็ยังต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันไป
ด้วยความที่บทมันเป็นดาราเราก็เป็นดาราอยู่แล้วเราต้องเล่นยังไงให้มันแตกต่างจากความเป็นตัวเรา
หนูรู้สึกว่าบทเนี้ยจะเป็นคนที่จะค่อนข้างพูดจาฉะฉานกว่าหนูในชีวิตจริงนิดนึงใช่ค่ะแล้วก็มีความแบบมั่นใจแต่งตัวแซ่บแบบวู้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เรียบร้อย ขนาดนี้
เดี๋ยวพี่เอามาอะไรให้ร้อย
<laughs> หนูก็ยังแอบงงๆนิดนึงว่าแบบว่า เอ๊ะทำไมหรอตรงไหนที่มันทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคนจี๊ดจ๊าดอันนี้ก็คือแบบ
อืม
มันก็ยากไงคะมันไกลตัว
มีลองซ้อมตัวเองไหมมีการซ้อมตัวเองไหมว่าต้องทำยังไงให้มันดูแบบจี๊ดจ๊าดให้มันดูแบบว่า fierce อย่างเงี้ย
ก็หน้ากระจกบางทีก็มอง แต่ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองอะเรียบร้อย
แป๊บนึงดูเพื่อนด้วย มึงสามคนไม่ได้มาจากโปรเจกต์เดียวกันอะ
เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนเรียบร้อย แต่ตอนนี้ที่หนูต้องรู้สึกว่าต้องพูดอย่างเงี้ยเพราะอัพเพื่อนเพราะว่าเพื่อนหนูว่าเดี๋ยวเพื่อนหนูหลับ อัพเพื่อนอยู่
เราต้องทำหน้าที่เป็นสาววายใช่ไหมในเรื่อง
อุ้ย ว่าไปอย่างนั้น หนูเป็นสายวายเลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้เป็นยูริหรือเปล่า ไม่รู้
คู่ใครวะอยู่
ไม่รู้ ไม่รู้
พี่เห็นยูมีผู้หญิงคนเดียว
งง
ไปกันใหญ่แล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าข่าวมั่ว
อ่า
ให้ทุกคนไปกรองกันเอง
แต่ add เพิ่มไปก่อนเผื่อผู้กำกับได้ยิน
ใช่ค่ะเผื่อเขา
ด้วยความที่เราเป็นนักร้องแล้วเรามาเรียนแสดงกันสามคนมันแล้วงานในวงจะยังไงหมายถึง
ก็ยังดำเนินต่อไปนะคะงาน
ปกติเลยครับ
มันต้องแบ่ง part กันยังไงหรือว่า
ก็ถ้าเกิดมีคิวมาใช่ไหมคะเราก็จะเอาคิวอันนั้นมาก่อนแล้วก็แบบว่าบล็อกวันที่เราว่างกันเพื่อไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย แบ่งกันได้แน่นอนค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ซึ่งงานก็สามารถเข้าได้ตลอด
เข้าได้อีกเรื่อยๆค่ะ
อ๋อนี่คือฝากร้านฝากงานกันอยู่เหรอ
ใช่ครับ
เออแล้วอย่างนี้จะมีเพลงของเราแบบเข้าไปอยู่ในซีรีส์ มีโอกาสไหมคะ ใส่
add เพิ่มเลย
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้หนูรู้สึกว่าอยาก add ออค่ะแบบน่ามีสิทธิ์ค่ะมีสิทธิ์เพราะว่านักร้องก็อยู่ตรงนี้แล้วการเอาเพลงเข้าไปลิขสิทธิ์ไม่น่าจะยาก สามารถเอาไปได้เลยค่ะ
จริง
อยากให้เปิดเพลงบ่อยๆ
สุดท้ายหน่อยฝากให้แฟนๆติดตามผลงานแสดงของเรา
ครับก็ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับฝากผลงานซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราด้วยนะครับกับละคร ขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกนะครับยังไงก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
พี่จอยถ่ายรูปค่ะ
แก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย